ครับวันนี้มารีวิวต้นพลับพลึงเนาะ พลับพลึงยักษ์เนี่ย โอ้สูงเหลือหัวก็ นี่ นี่ดอก อันนี้ดอกดอกโรยไปพ่องละ อันนี้ดอกดอกตูมมีอยู่เนาะดอกบานมีนี่ พลับพลึงยักษ์ งามดี ต้นใหญ่ขนาด อ่าดอกหอม นี่หอม โอ้ก้านก้านดอกนี่ยาว เม็ดนู่น นี่ นี่เก้าอยู่เพ่ นี่ โอ้ก้านยาว นี่ อ่อน พูนดอกโรยไปแล้วดอกเมื่อเดือนที่แล้วเนาะ เอาดอกเจือนะต้นนี้ต้นใหญ่ นี่ โอ้แตกหน่อแตกแขนงออกนักนี่ ตัวนี้ก็แตกออกมานี่ พลับพลึงยักษ์ ต้นใหญ่ อันนี้ก็ นี่ออกใบใหม่เนาะ นี่ ใบออกใบใหม่ ยาวเลย โอ้ยาว ใบนี่ เป็นเม็ดไปวะนี่ นี่นี่ เม็ดห้าสิบ เม็ดห้าสิบเซนได้ ไอตัว ไปวะนะ ออกดอก เป็นระยะระยะ นี่ อ่าช่วงนี้ออกออกแค่ก้านเดียว ออกดอกก้านเดียว ออกดอกงาม หอม ครับดอกพลับพลึงครับ ไม้ดอกไม้ประดับอันเป็น เพราะว่าปลูกไว้หน้าบ้านนี่ผีกัวเนาะ การผีการ ไอ้ มนต์ดามไสยศาสตร์มันนี่นะ อันนี้เป็นอุมายีเนาะ อ่า อันนี้ต้น ใบงาม หน้าฝน อันนี้จะเข้าหน้าหนาวแล้วนะครับ อันนี้ใบงาม สมบูรณ์ ก็คือปุ๋ยตัวเนาะที่ที่แล้วเนี่ย เอ่อเอาเนี่ยปุ๋ย สูตรสิบห้าสิบห้าสิบห้าเนาะ สิบห้าสามตัว อ่าปุ๋ยสูตรสิบห้าก็แปลว่าเร่งเร่งดอก เนาะนี่ก็ดอกมีอยู่ อ่า ครับ อ่าเป็นเป็นไม้มงคลชนิดหนึ่งเนาะ ป้องกัน ภัยอันตราย ผู้ผีปีศาจ สิ่ง อัปมงคลเนาะ ปลูกไว้หน้าบ้านเนาะ งามดี ป้องกัน ผู้ผีปีศาจ คุณไสยมนต์ดาน อ่า ครับ อ่าพี่น้อง ถ้าพี่น้องรู้ว่ามีไอ้สรรพคุณอะไรอย่างก็ คอมเมนต์มาเนาะ ว่าป้องกันอันอย่างได้พ่องเป็น มีมีสรรพคุณธัญญามีก็ อ่า ครับ อันนี้ถ้าถ้ามี มีพื้นที่ว่างนี่จะ เจาะหน่อเนี่ยแยกปลูกได้หลายต้นอยู่ครับ โอ้ใหญ่ละ ปลูกไว้ได้สิบ ปีแล้วเนี่ย ได้สิบปีแล้ว โอ้โห ก่อนใหญ่ขนาดนี้ โอ้ใหญ่ มีเป็นแยกออกเป็น ห้าหกต้นเนี่ย ไอ้หน่อน้อยๆมีอยู่ กินพื้นที่กว้างอยู่นี่ต้นหนึ่งนี่ โอ้นี่ลามมาไกลขนาด ใหญ่ ครับ อันนี้มารีวิวต้น พลับพลึงยักษ์ เนาะไม่ก็นอครับ อ่ากดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ